สวัสดีครับ มาพบกับผมทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกชนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งมรดก หลายคนนะครับเวลาญาติตายพ่อแม่ตายเสียชีวิตเกิดข้อพิพาทในการแย่งชิงมรดกกันเยอะ หลายคนก็เกรงใจพี่น้องให้คนนั้นถือไว้คนนี้ฝากไว้นะครับใส่ชื่อแทนกลายเป็นเรื่องที่ เวลามีปัญหาขึ้นมาทะเลาะกันรุนแรงมากโดยเฉพาะเรื่องพี่น้องในการถือครองมรดกแทนกันยิ่งยุคนี้เศรษฐกิจช่วงนี้ตกต่ำการแย่งชิงมรดกเกิดขึ้นเยอะมากที่โทรปรึกษาทนายอานนท์ นะครับวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้นิดนึงว่าที่ดินมรดกที่เราฝากไว้ตอนนี้จะสามารถกลับไปฟ้องแบ่งได้ไหมหรือจะต้องฟ้องแบ่งยังไงหลายคนเกิดข้อพิพาทกัน มรดกปกตินะครับจะกำหนดในเรื่องการฟ้องการแบ่งการครอบครองไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ นะครับพูดง่ายๆว่าทายาทก็คือหนึ่งบิดามารดาภรรยาและบุตรเป็นทายาทชั้นแรก ทายาทชั้นสองถึงจะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาชั้นสามพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาชั้นสี่ลุงป้าน้าอาชั้นห้าลูกหลานเหลนลือ ถ้าทายาทในชั้นแรกมีชีวิตอยู่นะครับ ชั้นต่อๆมาจะถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถไปขอแบ่งได้ฉะนั้นปัญหาจะเกิดก็คือในชั้นเดียวกันพี่น้องร่วมบิดามารดาและก็มารดา นะครับคือชั้นบุตรบิดามารดาภรรยาและบุตร นะครับก็คือเป็นทายาทชั้นลูกพูดง่ายๆหลังจากพ่อแม่ตายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดว่าคุณจะต้องฟ้องแบ่งกันภายในหนึ่งปีนะครับนับแต่เจ้ามรดกตายหรือรู้ถึงความตายของเจ้ามรดก แต่ทั้งนี้คุณไม่สามารถที่จะฟ้องคดีเกี่ยวกับเรื่องมรดกเกินสิบปีได้ นะครับถามว่าเราจะต้องฟ้องแบ่งตอนไหน คำตัดสินของศาลออกมาหลายคำพิพากษานะครับในกรณีไม่มีการจัดการมรดกคุณจะต้องฟ้องภายในหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดว่าที่มรดกตรงนั้นยังไม่มีการแบ่งปันกันนะครับยังมีการครอบครองร่วมกันยังเป็นการถือแทนอายุความตรงนี้จะไม่นับ นานเท่าไหร่ก็ช่างจะไม่นับถ้าคุณยังเข้าไปครอบครองอยู่คุณยังเข้าไปจับจองอยู่คุณยังเข้าไปดูแลอยู่อายุความหนึ่งปีหรือสิบปีจะไม่เริ่มนับ นะครับจำทนายอานนท์พูดไว้เลย แต่การที่เขาโอนไปแล้วใส่ชื่อเขาแล้วนะฮะคุณฟ้องเต็มที่ห้ามเกินสิบปี แต่ในส่วนมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ระบุว่าอายุความยกได้เฉพาะทายาท นะครับการที่ผู้จัดการมรดกโอนไปหาคนนอกโดยที่ไม่ผ่านทายาท นะครับ เจ้ามรดกหรือผู้จัดการมรดกสามารถฟ้องจากบุคคลภายนอกได้โดยจะไม่เกี่ยวเรื่องอายุความตรงนี้เลยนะครับถือว่าฟ้องเรียกมรดกจากคนภายนอกให้กลับคืนสู่กองมรดก แต่กรณีว่ามีการโอนโอนให้แก่ทายาทไป นะการที่จะฟ้องเรียกคืนคือต้องสิบปี โดยปกติถ้าโอนไปนะฮะถ้าทายาทรู้ถึงการตายของเจ้ามรดกโดยไม่อันนี้คือพูดไม่มีการจัดการมรดกก่อนนะ เป็นการฟ้องแล้วโอนไปให้ทายาทเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคุณไม่ฟ้องติดตามเกินกว่าหนึ่งปีคุณไม่สามารถเรียกได้หรือถ้าคุณบอกว่าไม่รู้ถึงความตายเจ้ามรดกคุณต้องฟ้องภายในสิบปีแต่กรณีมีการจัดการมรดกก็คือฟ้องศาลขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วผู้จัดการแบ่งผิดพลาดโอนให้คนนี้โอนให้คนนี้การฟ้องเพื่อเอาคืนซึ่งการจัดการมรดกกฎหมายกำหนดไว้แค่ห้าปีนะครับตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามสาม การฟ้องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการมรดกที่ไม่ชอบคุณจะต้องฟ้องภายในห้าปี นะครับไม่เช่นนั้นคุณไม่สามารถที่จะฟ้องเรียกคืนที่ดินได้ เหมือนทนายอานนท์บอกนะครับการที่มอบให้ญาติตราบใดที่คุณยังครอบครองที่ดินแปลงนั้นอยู่ถือว่าการ แบ่งมรดกยังไม่เสร็จสิ้นอายุความจะไม่เริ่มนับ แต่เมื่อไรที่คุณไม่เคยสนใจเลยไม่เคยไปดูว่าที่มันโอนไปหรือยัง นะครับถ้าโอนไปใส่ชื่อเขาแล้วโดยปกติถ้าเกินหนึ่งปีนับตั้งแต่คุณรู้ถึงความตายเจ้ามรดกคุณเรียกคืนไม่ได้ แต่กรณีว่าคุณไม่รู้หรือการจัดการยังมีการแบ่งล่าช้ากว่าหนึ่งปี อายุความก็คือจะต้องถือเป็นสิบปี ยกตัวอย่างนะฮะ ผู้จัดการมรดเจ้ามรดกตายเกินหนึ่งปีนะฮะผู้จัดการถึงไปโอนปีที่สอง ฉะนั้นแสดงว่าการจัดการคือมันยังไม่เสร็จสิ้น การจัดการในมรดกไม่เสร็จสิ้นฉะนั้นเขาจะถืออายุความชั้นสูงสุดก็คือสิบปี ทายาทที่คุณไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยเขาแบ่งให้ใครโอนให้ใครฉะนั้นคุณจะต้องฟ้องภายในสิบปีนับตั้งแต่พ่อแม่ตาย การที่คุณฝากที่ดินใครไว้มอบให้ใครดูแลคุณสามารถที่จะกลับไปเอาคืนได้ฉะนั้นต้องดูว่าพ่อแม่คุณตายไม่เกินสิบปีครับ ถ้าตายเกินสิบปีไปแล้วเขาโอนไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้เลย ฉะนั้นกลับไปตรวจสอบนะว่าพ่อแม่ตายช่วงยังไม่เกินสิบปีรีบไปฟ้องนะขอแบ่ง นะครับแต่ถ้าอยากให้อยู่เกินสิบปีทำยังไงไหมคุณต้องถือครองที่ตรงนั้นอย่าออกจากที่เด็ดขาด ไปปลูกมะม่วงปลูกต้นไม้ทำรั้วสร้างบ้านสร้างกระท่อมครอบครองไว้ นะฮะทายาทคนใดครอบครองมรดกแปลงใดสามารถที่จะฟ้องคดีได้แม้นล่วงพ้นอายุความตามหนึ่งเจ็ดห้าสี่ไปแล้วนะครับอยากได้มรดกตอนนี้พ่อแม่ตายเกินสิบปีต้องครอบครองร่วมกับเขาครับหรือมีทายาทคนใดคนหนึ่งครอบครองทายาทอื่นๆถึงจะมาลุมกินโต๊ะได้ แต่กรณีว่าไม่เคยไปยุ่งไปเกี่ยวเลยไอ้ไอ้คนเนี้ยแอบโอนไป พี่น้องคนใดก็ไม่เคยเข้าไปในที่ดินเลยอายุความจะต้องนับตามหนึ่ง เจ็ดห้าสี่ นะครับนั่นก็คือหนึ่งปีนับแต่เจ้ามรดกตายหรือถ้าเกิดว่ายังครอบครองไม่ได้แบ่งเกินหนึ่งปีฉะนั้นก็จะไปถืออายุความสิบปีคุณต้องฟ้องภายในสิบปีนับแต่พ่อแม่คุณตาย เว้นแต่คุณเข้าไปครอบครองร่วมกับเขา นะครับทีนี้พอจะรู้แล้วนะฮะการอยากได้ที่ดิน การอยากฟ้องแบ่งจากญาติพี่น้องให้กลับไปตรวจสอบที่โฉนดที่ดินที่พ่อแม่คุณเคยเป็นเจ้าของ ว่าตอนนี้โอนไปไหนยังไงหรือยัง ตลอดเวลาที่พ่อแม่ตายมาคุณเคยกลับเข้าไปดูมรดกตรงนี้ไหม อยากได้อยากแบ่ง กลับไปตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยว่าตอนนี้เป็นชื่อใคร นะครับพี่น้องกันคุยกันดีๆยังไงก็ถือว่าเราไม่ได้เป็นผู้หาไม่ควรได้คนเดียวก็อย่าไปเอาคนเดียวควรแบ่งก็น่าที่จะแบ่ง ไม่งั้นวิญญาณญาติพี่น้องวิญญาณพ่อแม่ก็คงจะไม่พอใจ นะครับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาให้ความรู้กันพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ